อ้าวไม่เป็นไรเนาะมีเพื่อนดีน้อยก็ไม่เป็นไรนะ ดีกว่ามีมากแต่ไม่มีความจริงใจต่อกัน นะไม่เป็นไรนั่งมากๆเจริญให้มากไม่ใช่นั่งมากๆนะเจริญสมาธิ ทำตั้งจิตเป็นสมาธิมากๆเนี่ยมันจะ แต่ข้อควรระวังนะผู้ที่มีจิตเป็นสมาธิอย่าพยายามเอาออกไปมองข้างนอก ถ้าเรายังไม่รู้ทุกข์รู้เหตุให้เกิดทุกข์รู้ความดับแห่งทุกข์รู้ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เนี่ย ยังไม่เกิดปัญญาอะไรเนี่ยถ้ามีจิตตั้งมั่นและมองไปข้างนอกมันก็จะเห็น กิเลสคนโดยละเอียดโดยที่ลืมว่าเราก็มีกิเลสเหมือนกัน นะ ส่วนมากคนที่ตั้งมั่นแล้วมันมองออกนอกมันจะเห็นกิเลสคนเห็นมายาของคนได้ละเอียดแต่ลืมตัวเองทีเนี่ย ตัวเองก็มีกิเลสเหมือนกันทีนี้มันจะเป็นอย่างนั้น บางทีก็ออกไปลักออกไปชัง แต่ความตั้งมั่นมันจะเห็นทำให้เห็นชัดเจนเห็นมายาของคน บางคนสมาธิเข้มๆอาจจะเห็นความคิดเลยก็ได้เห็นความคิดของว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ตอนนี้นะ ถ้ามีสมาธิที่เข้มข้นมันอาจจะ เป็นอย่างนั้นเนาะ แต่ทีนี้การฝึกสมาธิของเราฝึกเพื่อจะเห็นตัวเอง เพื่อจะเห็นว่าเราควรแก้ไขตรงไหน เรามีจุดบกพร่องอะไรนะถ้าจิตไม่ตั้งมั่นมันจะไม่เห็นตัวเอง แต่ถ้าฝึกจิตจนตั้งมั่นแล้วเป็นสมาธิแล้วควรหันกลับมาพิจารณาตัวเองเหตุให้เกิดทุกข์มันจะอยู่ตรงนี้ เหตุให้เกิดทุกข์ นะเห็นทุกข์ก็เห็นอยู่ตรงนี้นั่นแหละเนาะ นะมิฉะนั้นอย่าพยายามเอาออกไปข้างนอกนะถ้าจิตเป็นสมาธิถ้าออกไปข้างนอก กิเลสมันก็ยิ่งจะ หนาขึ้นเรื่อยๆนะ อย่าลืมว่าสมาธิเนี่ยถ้าเอาไปใช้ในทางกิเลสนะดูในสิ่งที่มันไม่ดีของคนยิ่งเห็นละเอียดนะ โอ้ดูในสิ่งที่มันไม่ดีของคนเนี่ยเห็นละเอียดเลย แล้วก็เราก็ บังคับ จิตชนิดนั้นไม่ได้พอมันไปสัมผัสสัมพันธ์กับกิเลสของคนเราเองก็เกิดกิเลสไปด้วยทีเนี้ยมันจะเป็นอย่างนั้นเนาะ มิฉะนั้น ถ้าเรามาเส้นทางของการฝึกตนแล้ว แน่นอนอยู่แล้วว่าเพื่อนท่านจะเริ่มน้อยลง <laughs> ถ้าท่านเริ่มมารักษาศีลมาให้ทานมาภาวนามาเจริญสมาธิมาเจริญกุศล สังคมแย่ๆตั้งแต่ก่อนมันจะเริ่มน้อยลงน้อยลง ต่อไปก็จะมีแต่กัลยาณมิตร